อี พี สามเฟสสองมาแล้วนะครับ การทดลองนี้เป็นการทดลองที่ถ้ามันผิดพลาดนายนายอาจจะโดนหัวหน้าไล่ก็ได้นะฉันรู้นะ ไปฉัน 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 แค่หน้าอก คือหน้าอก ไปฉันนะไฟ ไปฉัน เอายานี้ไว้คุณ ยาอันนี้มันมีแค่หมอนทอง โดนฉีดเข้าไปแล้วยังไม่แก่กระดูกมันเรียกว่ายานอนหลับหอยนี่ ปืนมันร้อนอ่ะ หน้าอก ไปไกลมาก เพราะฉะนั้น เกิดอะไรขึ้นทำไมรู้สึกเจ็บจังเลย นี่คือชิ้นส่วนที่พวกเราได้สร้างขึ้นมา ตอนนี้ เราได้ถอดชิ้นส่วนออก รู้สึกเป็นไงบ้างวะเพื่อน รู้สึกดีเออน่าเบื่อ อยากมาตีลังกา อืม อัปฟิวอ้า ยา มาดูกันว่าจะผิดพลาดหรือไม่ ยา อืม อ๋อ มันไม่ผิดพลาดด้วยว่ะ โอ้ ยา เมื่อกี้ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้มีโฆษณา นะคะ เราแล้วเราจะทำไงกันต่อล่ะ ไป การทด การทดสอบก็ดีอยู่นะ เป็นไงการทดสอบ เครื่องมันโคตรเจ๋งเลยแต่ถ้าติดอาวุธก็ไปอีกนิดหน่อย นะ มันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็แค่เครื่องแรงสูง โอเค เตรียมตัวฉีดยาฟุตบอลไปไปไป เออ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเร็วๆที่แขนของฉัน ใจเย็นก่อน เออ โอเค โอเคนะครับ ก็ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้